ยามเย็นที่หนองประจักษ์
นั่นเรา
ฮะ
นั่นเรา
นี่นะครับ
เออบ่ต้องเว้าหมอไปใส่เสียงอันนั้นเอา
ขี่ไปจักโลนี่
บ่รู้อะมันสิบ่อ้อมพู้นติ
คิดว่า เออ มันสวนบ่ได้เดะ
เออ ชวนรถไปต่อยเจ้า
ขี่เอาจอก นอก ยืนเลย
ปวดขา มันอ้อมไกลบ่นี่
เออ 6 โลพู้นแหละ แม่นบ่วะ
ขา ขาเขาไว้เบิด
<laughs> ปั่นไปเรื่อยๆ หยุดเราก็พัก แฟง โอ้ ครึ่งยากบ่
บ่ยากปานใด
บ่ เพราะมันเบา
ถ่ายเขาดู
ฮะ
ถ่ายวิวแล้วก็ถ่ายมาหาเขาดู เขาสิเอาลง story
ไม่ อืม โอ้ย
ขี่รถอย่าง มางาม
รถใหญ่ปะ ว้าว โอ้ โหเห็นแต่หัว <laughs> อ้อมหนองประจักษ์นะครับ จริงในเขาดามบ่
เขาปวดขา
โอ้แซ่บก็ได้ผัก กันเอง จะเบรกก็บอก
เออป่านยังไงเลยเนี่ยมันสุดบอล
ฮะ เนี่ยนะ
ป่านยังเง
เอื้อ
<laughs>
ดีดื้อดึง
โอ้ย ขาค่อยร้อยมัน
บุกโคตรสั้นอ่ะ
จังนาทีเลย
สี่
บอกให้ถ่ายเขาลงสตอรี่เลย
แล้วก็แป๊บเดียวเลยเนาะ ไม่ อยาก ร้องไห้
ไม่จอด
นะไปจอดมอง
นี่นะ
โอ้ไปจอดมองปุ๊บ
โอ้ยมันเป็น
เออมองอะไรไหม มองมันเป็นอะไรนะอันที่ตึก เหลืองอะ บรรยากาศ มองอะ หมวกเพิ่นสีเหลืองๆ เห็นละ
ใส่
เสือขาวนะ ที่มีอีกน้อย
ต้องเอารถจอดใส่นี่ แอบนี่บ่
เออ
นี่รถนี่บ่
พิพิธภัณฑ์ นี่เป็นถ่ายรูป
โอ้ เขาบ่ให้เข้าไป
โอ้ นั่งตรงนี้ถ่าย
เอ้า จึ้งแล้วแม่ เอาขาขึ้น
Let's go.
ฮะ
ไป
เออ
เบิ่งเด้อ อ้ายขึ้นกันเด้อ
บ้าน
ไป เออ เดี๋ยวเพิ่ง เอา ไป
เฮ้ยอีกไก่บ่นี่
เดือนนะ
โอ้
เออ แป๊บเดียว
โอ้โห
เออ
คือเขาให้ขี่เป็ดลงน้ำอยู่
โอ้ยบอแล้วตะกี้เขาขี้แล้วมั้ง
อันนี้นะ
เป็ดตัวใหญ่เขาก็เอาออกเอาแหละ
แต่ก่อนมันมีตัวใหญ่กว่านี้บ่
เออ
พยานมันลอยน้ำดิ
<laughs>
แม่นบ่
ฮะ
พยานมันลอยน้ำ
เออ
เรื่องบักนี้คือขับไวแท้
อืม
20ทางเลขเขานะ
บอกว่าเขาจะเบิ่งในรถเองละมั้ง
บ่
ปิ้วปิ้ว
ให้หมดเลยถ่ายมือ
อืม
มีหาง จะถ่ายเห็นแขนมาเกิดทางเลย
เออเจ้า
เออมอใหม่เหรอ
ฮะ มอมันนอกแผลเนิน
เอาเด้อเจ้าปั่นคนเดียวเด้อเนิน
มอไปซ่า อะไรเด้อ เออ
มันได้ตับเขาได้
ได้เหือวะเหือได้ออกวะ
บ่
อ้าวคือบ่ได้เหือต้องรอบหนึ่งแน่นี่
โอ้ยบ่แล้วมันค้ำเหรอ
แข่ง40
มันจะมีคนปั่นนะคะเลย
ฮะ
มันจะมีคนปั่นมันทางที่ทำ
นี่
โอ้ สิเอาอีกบ่
บ่ล่ะ
อ่า
เออได้ไป เละ เสร็จแล้ว
หึ แม่นบ่เลย
เออ ไป
สิไปอีกเหรอ
ไปบ่
ไปบ่
ไปจ้ะ
มา
ไป
มันยังบ่
เออเป็นขนมหมูแซ่บพุ
ได้ หึ
เป็นสลัดบ่
อิหยังแม่นบ่
จ้ะ อืม
เธอปั่นเจ้าเดี๋ยวเขาสิส่งคันนี้ไป เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออๆ
จันแล้วครับ
ก็หลุด
หนูขี่แล้ว
มักแซ่บเลย
โอ้โหลงไฟงาม